ไกลไกล ฮะเฮ้ยเดินข้ามผ่านไปแล้ว โอ้โห
ดำเนินการที่ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือโรงเรียนนะครับแต่วันนี้พิเศษหน่อย เรามาที่สถาน ท่านผู้แทนผู้บัญชาการจะเจอแม่เลไลหรือแม่ดวงแขก็ได้นะครับซึ่งวันนี้ท่านเนี่ยท่านแม่ท่านดวงแขก็มาด้วยวันนี้ท่านปภ.จังหวัดนะครับ วันนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับ
ทราบปัญหาความต้องการที่จะแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องชาวตำบลดาวเรืองและตำบลนาโฉง ตลอดจน ในส่วนของการที่จะมอบของชาวตำบลดาวเรืองตำบลนาโฉง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง เจ้าของพื้นที่ท่านนายกปิ่นศักดิ์ ท่านกำนันสมชายความร่วมมือพี่น้องได้ให้ความร่วมมือเมื่อเช้าเราได้ประชุมกันที่ ศาลาด้านตรงข้ามศาลาฝั่งตรงข้าม นะครับก็มีทั้งทีมอำเภอ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดครับคุณวิมลชัยวัฒน์ ผู้แทนท้องถิ่นจังหวัดครับคุณอภินันท์มีชัย
มาดูหัวหน้าส่วนหลายคนเนี่ยติดตาม ขุนศึกใช่ไหม ติดตามขุนศึก นะครับ
จังหวัดสระบุรีครับคุณธีธร ผู้แทนพัฒนาการจังหวัดสระบุรีครับคุณปาริฉัตรปทุมวัน ท่านผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดครับคุณสุธาสิริสองตำแหน่งนะ ท่าน ผู้แทนผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครอง
ปลัดจังหวัดได้ประชุมแทนผมไป ช่วงเวลาหนึ่งเดี๋ยวคงขออนุญาตให้ท่าน
พึ่งจำนวน10 รายนะครับ
เชิญเลยนะครับ
กับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับจัดมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับจำนวน100ชุดนะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้
ดูตังข้างในนะครับ เงินสดใช่ไหม
สดครับ ครับเชิญได้เลยครับ
ยุบเลยแล้วครับ
ถูกกว่าท้องตลาดนะครับแล้วก็มีไก่จากบริษัทซีพีนะครับมาทอดแจกกินฟรีนะครับ